สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Sugar kiminoto กับเกม Dirty Trip เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีน้องโต้มาด้วยนะครับ ดอลล่าสุดโหดเรา
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่มาเล่นกับผมในวันนี้เนาะโต้ก็มีประสบการณ์ในการเล่น Dusty trip มาแล้วนะ เข้ามาเลยน้อง เข้าได้ เฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ย
อ้าวพี่เป็นคนเข้าเหรอพี่
มามานี่มานี่
เอาเขากดอ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ อยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะครับ อันนี้ก็โต้เป็นดอลลาร์สุดโหดเหมือนเดิม กูก็พูดไปแล้วรอบนึง
อืม
โอเคครับ โต้เออเองมีประสบการณ์ในการเล่นน่ะ อุ้ยมันมันเปลี่ยนใหม่น้องมันอัปเดตใหม่
ใช่พี่แล้วมันมีกับอัปเดตกระเป๋าเข้ามาด้วยพี่
หรือว่า อันนี้มันเป็นเพราะว่าเองไอ้นี่แล้วหรือเปล่า เองเคยเล่นแล้วหรือเปล่ามันเลยมาโผล่ตรงเนี้ย หรือว่าไม่ใช่ รถเก๋งมันหายอ่ะ
ไม่พี่ ก็ ก็ก็อยู่นี่ไงพี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงรถเก๋ง นี่นี่นี่น้องอยู่ข้างหน้าน้อง เดี๋ยวช่วยกันประกอบก่อน มันเอารถไปสองคันได้ปะ
ไม่ได้พี่เครื่องยนต์ไม่แค่
อ๋อ
อย่างอย่างละคัน
จบจัดเลย เดี๋ยวช่วยกันประกอบรถก่อน ไม่ใช่ ต้องข้างนี้ เดี๋ยวผมก็โต้ช่วยกันประกอบรถก่อนทุกคน ไม่ไหว มาอัปเดตใหม่แบบโหไม่เหมือนเดิมเลย
ใช่พี่เปลี่ยนไปเยอะ
เอ๊บเอ๊บ เดี๋ยวพี่เอาล้อใส่ก่อนน้อง
Five minutes later.
ใส่ไฟหน้ารถก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น ไอ้ไฟหน้านี่มันไม่ใส่ได้เปล่าวะ
ได้พี่แต่มันจะมองยากหน่อย
เหรอกะว่าจะไล่เบาแต่ถ้าเกิดมองยากก็อย่าเลย เราถอดประตูออกไหมเผื่อรถมันจะไวขึ้นไล่เบา
อย่าเลยพี่พายุฝุ่นอ่ะ เราเสียเลือดรัวๆเลย
อ๋อ กูมากับเซียนของแท้ส่วนกูไม่รู้อะไรเลยเนี่ยโดโน้ตอะไร The Desert ก็เกี่ยวกับทะเลทรายอุ้ยไอโต้เอาอันนี้ไปด้วยน้อง อันนี้จำเป็นน้องอันนี้ใส่ใส่ไปท้ายรถเลยนี่อันนี้
ไหนพี่
แปรงสีฟันน้อง
โอ้ย ของดี
ปึ๊บ ท้ายรถ อันนี้ฝากระโปรงหน้าไอ้ฝากระโปรงหน้าไม่ต้องใส่อะไรนะน้อง
เอาอาหารไปด้วยนะพี่ เอาอาหาร เอาอาหารอะไรไปด้วยพี่อย่าหิวตาย
เอาเอาเอาไปให้หมดแหละมีอะไรก็เอาไป
ไม่พี่ก็กินเลยก็ได้
ของพี่มันยังไม่ค่อยหิวเลยอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้กาวเหรอที่มันเป็นรูปมะเขือไอ้รูปแตงกวาเนี่ย
ชอบ ไหนพี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไปว่าเอาไปว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วพี่
หรอมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหม เดี๋ยวเอาหม้อน้ำไม่ใส่ก่อน
เพราะว่าใส่กระโปรงหน้ารถดีกว่านะพี่
ใช่เหรอน้อง
การไว้เปิด
มันใส่กระโปรงหน้ารถดีกว่าเหรอเองว่าไงพี่ก็ว่างั้นละกัน
ใส่ดีสุด
เดี๋ยว เราเอาลากไปด้วยไหมเอาไว้ใส่ของ
ผมเคยบักแล้วมันปลิวไปเลยพี่
กับไอ้ลากเหรอ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้มากับพี่ไม่ปิวแน่นอนน้อง
ใช่พี่ โอเคเลยพี่ ใช่พี่ ที่เขาบอกมันมีแวมไพร์พี่
ใช่พี่เคยโดนกัดรอบหนึ่งใน อี พี ที่แล้ว นี่พี่เอามาติดหน้ารถละ
ผมเคยเดินผมเคยเดินไปกับเพื่อนแล้วมันแล้วมันอยู่ตรงกลางทะเลทรายเลยพี่ มันแยกร่างมาต่อยพวกผมอะ
พร้อมยังน้อง
พร้อมแล้วพี่
ไป กูไม่น่าเอาไอ้นี่มาติดหน้ารถเลยถ้าไม่ขับบนถนนได้ไหมมันขึ้นไม่ไหวอะรถเราอะ
ได้พี่ปกติผมขับตรงนี้แหละ
เอาไป มันกดเปิดแบ็คแพ็คได้ด้วยเหรอ
ได้พี่เป็นการเก็บพวกปืนมั้งผมผมลองเก็บพวกอาหารมันเก็บไม่ได้อะ
รอพี่ดูท้ายรถก่อนเอ้ยลากไม่มาน้องใช่ปะ
อ้าว
เอ็งติดยังนี่
ผม ผมติดเลยนะพี่
แป๊บนึงของของอยู่ในลากหมดเลยจะไปฟาร์มเอาใหม่หรือจะถอยกลับไปอ๋อนี่ไงนี่ไงพี่เห็นละ เบาะมันบังน้องโทษที
โอเค
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
มันมันไอ้บ้านมันอยู่ฝั่งซ้ายเราเราจะทำไง
Five minutes later.
ไวจังวะ เฮ้ยขวามือใช่บ้านป่ะน้อง
เราซิ่ง ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา จะไปจอดใกล้มากไหมพี่
มันจะมีคนบ้าป่าวะ
มีอยู่แล้วพี่แทบจะทุกบ้าน
เราเราห้ามจอดจอดใกล้ใช่ไหม
ใช่พี่ปิดเครื่องด้วยพี่ เดี๋ยวไอ้นี่หมด
กูลงไม่เป็น ทีปาน้อง เดี๋ยวพี่เอากรอบรูปไป มันจะได้ปลอดภัย
ถ้ามีอาวุธ ถ้ามีอาวุธอาจจะดีพี่ จะได้ปั่นพวกมันได้
นี่ไงพี่เอากรอบรูปมาละเอาไปตีแม่งเลย
อุ้ย ลมร้อน
โอ้ยกูร้อน มีคนบ้าโอ้ยคนบ้าน้อง
โอ้ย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 
ออกมาออกมาออกมา อุ้ยน้องกูเกือบตายโดนมันกัดแล้วเราจะเพิ่มเลือดไงอ่ะ
ทำไง
เอางี้เองเข้าไปฟาร์มเดี๋ยวพี่วิ่งหนีล่อมันโอเคไหม
น่า โอเคพี่
มาดิวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงไม่ออกมาวะ
ต่อไป
เข้าไปน้องเอ้ยมันออกไม่ได้มันบั๊กแน่เลย เราไม่เอาบ้านหลังนี้ได้ปะไปบ้านหลังหน้าอะไรเงี้ย
อืม
เอางี้เดี๋ยวพี่วิ่งเข้าไปเองเองเองใกล้
ต้องรอ
ปึ๊บปึ๊บ หม้อหม้อใช้ตีมันได้ป่ะหม้ออะ
ไม่ได้พี่ โอ้ย
โต้ลองตายนะน้องพี่ได้เครื่องมาเอามาทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเกือบตาย
อันนี้เอ้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาเอง
โอ้ไปบ้านต่อไปดีกว่า
อันนี้ทำอะไรได้วะน้อง
ก็น่าจะเหมือนของเราแหละ
หรอหน้าตามันไม่เหมือนกันนะ หม้อหม้อหม้อใช้เป็นอาวุธได้ไหม
ไม่รู้สิพี่ ไม่น่าได้พี่
โอ้สภาพให้กูมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรน้องเอาไปเอาไปดิ
โอ้กินพริกก่อน ขยะพี่
โอ้กูได้แล้วอะไรแล้ว
น่าจะเอาไปขายแล้ว น่าจะเอาไปขายได้พี่
ใช่หรอมันมันขายได้ด้วยหรอ
มันมีร้านค้าอยู่พี่
ไปใส่ไปท้ายรถเลย กูได้อิฐมาอีกแล้วกูวิ่งแต่ละรอบนี่กูไม่คุ้มเลย เดี๋ยวพี่เอาของมากองไว้ให้เองก็วิ่งไปใส่รถแล้วกันน้อง
โอเคพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้ยกูวะกูติดกูติด อุ้ยกูยังรอด พี่ว่าบ้านนี้ไม่น่ามีอะไรละน้องเอ้ยไปเถอะ
เกือบ
ได้ได้แต่มงได้แต่หม้อได้แต่อะไรเนี่ยเอาเครื่องมาด้วยเผื่อขายได้
ใช่พี่ อิฐนะอิฐนี่จะขายไม่ได้หรอก
ติดก็โยนโยนไว้อะ แต่พี่ว่ามันเอามันน่าจะดีกว่าเครื่องเรานะน้องเราลองเปลี่ยนไหม
ลองดูพี่ เราเราใช้น้ำมันอะไรพี่หรือเออเราใช้แก๊ส
เราเราใช้น้ำมันน้องเบนซิน
อุ้ย
อะไรวะ
เราเปิดถังน้ำมันเก็บไว้
อะไรนะ
แต่แต่เราไม่เราเปิดถังไม่เราเปิดไอ้ตรงนี้เก็บไว้ไงแต่เราไม่ได้ปิดเออแต่แต่เอ้ยเราปิดข้างในนั่นแหละ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยฝากระโปรงกูต้องเอาลงก่อนปุ๊บไปน้องบ้านพี่เห็นบ้านข้างหน้ามีอีกบ้านหนึ่งเฮ้ยประตูหลุด
อ้าว
อะไรวะน่ะ ไปน้อง
แปะไหม
น้องรักของพี่แว้น เฮ้ยทำไมอ๋อกูลืมสตาร์ทรถ
สตาร์ทก่อนพี่
แต่ละเรื่องน้องสตาร์ทไม่ติด
ใส่เกียร์พี่
กี่แล้ววะ ใส่เกียร์
เอาเกียร์ขึ้นเหรอพี่
พี่ว่าเป็นเพราะเราเปลี่ยนเครื่องหรือเปล่า
น่าจะใช่พี่ มัน มันน่าน่าจะไม่เหมือนกันนะพี่เราเปลี่ยนคืนไหม
ไปน้องเฮ้ยเอาฝากระโปรงลงด้วยดิ จะไปงั้นไง ติดแล้วติดแล้วไปน้องไป ประตูประตู
โอ้ยลมพัดเออ
ไม่พี่จับน้อง เห็นเห็นปะข้างหน้าใช่บ้านปะ
ผมมองไม่เห็นพี่
มันจะถึงปะวะเนี่ยถ้ามันไม่ถึงทำไงอะ
น้ำมันเรายังเหลือครึ่งถังพี่ไปถึงอยู่
เอ็งว่าถึงใช่ปะ
ใช่พี่
มันมันติดไฟหน้ารถไงวะ เออมา
โอ้
กูเปิดไฟเลี้ยวด้วยเหรอเนี่ย
มันจ้าไปเหลือเกิน
ไอ้บ้านข้างหน้าเราจะไปบ้านใหญ่เลยหรือว่าต้องแวะอันนี้ก่อนนะ
แวะดูก่อนก็ได้พี่ตอนนี้เรื่องผมเต็มแล้ว
เลือดพี่เต็มเหมือนกันน้องไอ้ ใครที่อยากแบบให้ผมมารีวิวแมคลาเรนในนี้ก็
จอดเลย
donate มาได้นะทุกคน
เอาไงพี่ร้านค้าเนี่ยพี่
อันนี้คือร้านค้าเหรอ
บ้านใหญ่นู่นอ่ะร้านค้า ใช่พี่
เอ๊บไปช่วยกันเอาของไปขาย หม้อมันจะขายได้ป่าวะ
ต้องดูอะพี่ แต่เราดูนี่ก่อนบ้านนี้ก่อน
เฮ้ยมันไม่ใช่น้องมันมีผีบ้าอยู่ข้างใน
พี่พี่ ร้านค้า ร้านค้าอยู่นู่นพี่ร้านค้าอยู่นู่น
ร้านค้า อ๋ออ๋อกูนึกว่าบ้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านนี้ก่อน กูก็ถือหม้อไปเตรียมจะไอ้นี่ หม้อมันจะขายได้ป่าวะ
พี่รอเก็บของนะพี่ผมรอมัน
เดี๋ยวพี่เปิดเอง ไปไปไป
ผมรอมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอาใหม่เอาใหม่
ไหนนะมีอะไรบ้าง
เออเออได้อย่างงี้ก็ได้เอ้ยพายุมาน้อง กูหยิบส้วมก่อนอย่างแรกกูว่าน่าจะขายได้
อะไรผมรอเอง รอเอง
เข้าเราเข้าไปอยู่ในบ้านไหมแล้วก็ขังมันไว้ข้างนอก
ไม่พี่ผมขอรอให้มันไปไกลๆก่อน
แต่ว่าพายุมาแล้วด้วยน้อง
ผมหนีได้พี่ผมหนีมาเยอะละ
ไม่มีอะไรเลยแม่งมีแต่ขยะ
มีแต่ชักโครกอะพี่
เออกูเห็นชักโครกเนี่ยน่าจะขายได้อยู่อันเดียวอุ้ยมันมาหาพี่อ่ะพี่โดนมันจะตายป่าวะ
เข้ารถดิเข้ารถเอ้ยขับรถถอยก็ได้พี่
ขับรถหนีอะเหรอ
ได้พี่
มันไม่น่าจะมานะพี่เห็นมันอยู่กับที่อะ
ผมกำลังไปพี่
ด่วนเลยน้อง
มาเลิกตามแล้วพี่
มันมันเออมันขี้เกียจแล้วมั้ง ไปไกลเกินไปน้อง
ราคาขนาดพี่ไปเลย พี่ราพี่ราคาใช่ไหมพี่
เห็นเห็นเห็น แหมเมื่อกี้พี่ก็แซวเล่นเนาะ
ไปกัน
หม้อมันจะขายได้ป่าวะ
ใช่พี่
เฮ้ยแต่มันไปมันเฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่ากูว่าแปลก
พี่แล้วของในราคาเราขโมยไม่ได้นะพี่ถ้าเราขโมยมันจะถือปืนยิงเราเลย
ๆไม่น้องเอาง่ายๆนะคือกูกูขับตรงไปได้ไหมเนี่ยน้อง
เลี้ยวได้มันไปแล้วเอ้ยไปแล้วน่ะ
เออพี่ว่าไปแล้วมั้งไปแล้วไปแล้ว
มัน
หมายถึงเราเนี่ยไปได้แล้ว ขับวนเอ้ยน้ำมันหมด
ใช่เหรอ
หมดหมดหมด
อ้าว
แต่พี่ดับเครื่องนะเมื่อกี้ทำไมมันหมดวะ
ชิบละ เกมน้ำมันมันหมดหมดเร็วอยู่แล้ว
แล้วถ้ามันหมดเราทำไงเราต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ
ถ้าถ้าพี่ใจสู้ก็เดินหาต่อพี่
เดี๋ยวพี่กินข้าวแบบพี่หิวอะ
เออมันมี
โอ้กูมีแต่ชักโคงชักโครกอะไรเนี่ยข้าวกูหายหมด
พี่
มันมันซื้อน้ำมันได้ไหมอะ
มันไม่มีน้ำไม่รู้
ซื้อจากในร้านค้า
น้ำมันถังแดงอะพี่
แป๊บนึงนะน้อง เซลล์ อ๋อนี่ไงเราสามารถซื้อของได้เดี๋ยว ส้วมได้เท่าไหร่
ใช่พี่นี่ครับ
ได้บาทหนึ่งสภาพ
สองบาทเลยพี่
กูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
หรือเป็นเพราะเราเปิดไฟข้างหลังรถ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดับให้ ดับยังอ่ะ
ผมว่าของไว้นี่อยู่
ดับละ
Five minutes later.
หนึ่งจุดหกพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่ เรายังไปต่อได้
อ้าวแล้วเราไม่เห็นได้เงินเลยอ๋อมันต้องกดเซลล์ก่อน
กดพี่มากดนะพี่
แป๊บนึงนะน้องเดี๋ยวพี่เอาหม้ออันสุดท้ายก่อน
ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้เราได้แค่หกเอง
โอ้ พี่แค่พิซซ่าอันเดียวราคาสี่สิบห้าพี่
ปึ๊บขายละ
พิซซ่าอันเดียวราคาสิพี่พี่ตรงนี้กดตรงนี้พี่กดตรงนี้
เฮ้ย รอตรงนี้เหรอ
กดอีกพี่กดอีก
นี่อะไรวะเนี่ย
เนี่ยพี่แค่พิซซ่าอันเดียว
ฝา
พี่พิซซ่าอันเดียวราคา
มันจะดูยังไงอ่ะ อ๋อมันหยิบไอ้นี่ได้แต่ห้ามออกจากร้านใช่ปะ
ใช่ ราคาสี่สิบห้าบาทพี่เราตังค์ไม่มีเลยพี่
อันนี้ แล้วปืนอันละเท่าไหร่วะ
น่าจะแพง โคตรโคตร
สิบห้าเองน้อง
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยปืน
ผมมีสิบสอง
เองดูนะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเนี่ยสิบห้าเอง
แป๊บนะ แป๊บพี่ผมเอาของมาขาย
จะตาย
เอาของมาขายเพิ่มก่อน
เดี๋ยวพี่ กินข้าวก่อน พี่จะตายอ่ะน้องขอแฮมเบอร์เกอร์นะ
กินเลยพี่ผมยังเหลือเยอะอยู่ ไปขายจะขายได้ไหม
เองเองกิน
ผมมีสิบสี่เหรียญ
เฮ้ยพี่มีเหรียญมันให้เพื่อนได้ปะ
ไม่ได้พี่
นี่ไงได้แล้วเนี่ยขายได้ขายไปดิ
กดไงอะ ไม่ได้กดไม่เคยไม่เคยเข้าร้านค้าเลยตลอดชีวิตเนี่ยผมขอพี่ผมขอ
อ้าวเองเองได้ไม่ใช่เหรอ เอาดิ ได้ยังได้ปืนยัง
ได้ ได้เลยพี่
แต่ตอนเนี้ยสำคัญคือน้ำมันเว้ยเราจะเอาน้ำมันที่ไหน
น้ำมันมันเหลือน่าจะพอไปไหวอะพี่
ไปงั้นเราก็ไปกัน อันนี้เอ้ยมันเหลืออันนึงโต้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนพี่
เนี่ยเนี่ยไอตะแกรงหน้ารถเนี่ยพี่เก็บมาด้วยเดี๋ยวลองขายดูขายของเก่า เหรียญตกเต็มเลยอ่ะ
น่าจะได้หนึ่งบาท น่าจะหนึ่งบาทเหมือนเดิม
ไม่ได้อะไรเลย ได้ฝาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยเอามาทำอะไรก็ไม่รู้
ไปก็เถอะพี่
ได้น้อง ไป ว่าเราไม่น่ารอดแน่น้องดูทรงแล้วนะ
เปิดไฟหน้ารถด้วย
อย่าลืมปิดประตู
ปิดแล้วพี่ สว่างจ้าเลย
ไป แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นเราต้องเดินเดินหาบ้านแน่เลยนะ
ใช่พี่
เองที่เองรู้ว่าไอ้นี่มันยังเยอะคือเองดูจากในถังหรือว่าดูจากที่รถ
ข้างนอกพี่ข้างนอกเลย มันเหลือหนึ่งจุดหกอะพี่ที่ผม
ทำไมรถมันไปได้แค่นี้น้อง
มันช้าอะพี่ ไปเอาช้าๆนี่แหละดี
เป็นเพราะเราเอาลากมาปะเราลองทิ้งลากไหม
คุ้มอ่ะพี่
เราก็ แปะไว้ที่หลังคาไง
แต่ก็ได้นะพี่ ถ้าถ้าอยากไปเร็วๆก็ได้อยู่ งั้นเอาออกไหม
ลองไหมล่ะ
โอเคพี่ดับรถก่อนเลย
ดับแล้วเอ้ยประตูกูหลุด
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ได้ใส่เบรกมือน้อง
เออ
มันถอดยังไงอะ
ผมผมใส่ผมใส่แล้ว หยุดยังพี่
ไม่พี่ถอดไม่เป็นน้องเฮ้ยเฮ้ย รถกระเด้งคิวกระโดด
โอ้ย
นี่ไงได้แล้วได้แล้วพี่ถอดให้ละ
ไปกันเลยพี่
เอาก็ไปกันเลยสิวะ เสียงนะคอมต้องมา เฮ้ยเฮ้ยประ
โอ้ ย
ประตูหลุดน้องประตูหลุด เฮ้ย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 พี่ว่าใช่ซ้ายซ้ายใช่ไหม
หนึ่งพันห้า ผมมองอะไรไม่เห็นเอ้ยใช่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 
ใช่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 น้อง
ความหวังมนุษยชาติ
เรารอดแล้ว
จอดจอดเลยจอดจอดจอด
ใกล้ไปเหรอเดี๋ยวถอยให้ หมดพอดีน้องเอ้ย
แค่นี้นะพี่ ได้อยู่ได้อยู่
เราคือบ้านนี้ถ้าไม่มีน้ำมันเราซวย
ชิบหายเลย
ปืนโต้โต้เองใช้ปืนเลยน้อง
เออลืม ซื้อมาแทบจะไม่มีประโยชน์เลย
อุตส่าห์ซื้อปืนมาน้องเอ้ย
พี่เปิดให้ผมยิงพี่
ยิงมันนะอย่ายิงกูนะ
เฮ้ยมีลูกด้วยโต้โต้ยิงเลยน้องใส่ไม่ต้องยั้ง ยิงดิ
โป้ง
มึงยิงโดนไหมเนี่ย
มันยิงยากพี่ ตาย
สวย
ตาย
น้องไม่มีน้ำมัน
มีอาหารเหลืออยู่กินอาหารก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำมันถังอะไรไม่รู้สีดำเนี่ย
นี่ มันอ่านว่าอะไรพี่
มันมันไม่เขียนอะไรเลยน้อง
ไม่ใช่น้ำมันเหรอพี่
อ้าว
ผมผมผมไม่ได้เล่นน้ำกันนะ
นี่ไงน้ำมันน้ำมันน้ำมันเฮ้ยมึงถอดประตูอีกแล้ว
น้ำมันปกติถังแดง
น้ำมันน้องน้ำมันถังสีดำ เราเราได้ไปต่อน้องเราไม่ต้องตายบนทะเลทรายหิมะแล้วเอ้ยทะเลทรายเฉย
มันเป็นเบนซินป่ะพี่
โอ้เบนซินดีเซลอะไรเองก็ใส่ไปก่อนเถอะวิ่งได้ก็วิ่งวิ่งไม่ได้ก็เอาออกนอก เฮ้ยข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก เก็บเก็บของใส่ท้ายรถด้วยนะ
แป๊บนึงพี่ผม ผมกินช็อกโกแลตกัน
ได้กินไปเถอะ กูพี่ก็หิวเหมือนกันน้อง เฮ้ยพายุหิมะมาเฮ้ยพายุทะเลทราย
มีกระเทียมข้างใน เข้ามาก่อนพี่เข้ามาก่อนพี่พี่เข้ามาพี่
พี่วิ่งอยู่น้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปิดก่อน
ผมตามอัปเดตไม่ทันอ่ะ
เนี่ย ammo เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ammo เนี่ยกระสุนเองอะ
ใช่เหรอ โอเคงั้นเก็บไว้เลย
ทำไมพี่กินหัวหอมแล้วมันไม่ได้เพิ่มเลยวะ
เฮ้ยพี่ ไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเอ็งลองเอาปืนยิงกล่องได้ปะในกล่องมันจะมีอะไรไหม
ไม่มีพี่ พี่หิวไหมตอนนี้
ก็ได้เรื่องอยู่อ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ยกินได้ไหม
ไม่ได้พี่อันนั้นน้ำมันพี่
อ๋ออ๋อ
เอาพี่กินไอ้ไอ้ก้อนสีดำมาพี่
อะไรนะ
ไงพี่ไอ้เนี่ยกินได้พี่
อันไหนเนาะ
เนี่ยสีดำเนี่ยพี่กินได้
ใช่เหรอมันคืออะไรวะ
ใช่พี่กินได้พี่เมื่อกี้ผมก็คือว่ากินเหมือนกัน
อ๋อช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ก็ลองเฮ้ย ยี่ห้อพี่
ไหนไหนหอ
นี่พี่วางที่แทนมาแทนได้
ใช่เหรอ
Five minutes later.
เราเอาพวกนี้ไปด้วยนะพี่พวกน้ำมันเนี่ย เที่ยวทางอะไรมาแปะเนี่ย
เอาเองเอาพวกขยงขยะอะไรก็เก็บไปด้วยเด้อเอาไปขายเอาไปหลอกขายมัน
โอเคพี่
ถังน้ำมงน้ำมันน่ะโอ้โห เห็นแล้วไม่น่าทิ้งไอ้นั่นเลยอะ
ใช่พี่
แต่มันก็ไวขึ้นนะไม่งั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบไม่งั้นเราอาจจะไม่ได้มาถึงเนี่ย กระสุนนะเองเอาไปด้วยเด้อเดี๋ยวมีปืนไม่มีกระสุน
เอามาใส่แล้วพี่
โฟโต้
แค่นี้ก่อนก็ได้พี่
โฟโต้
ครับพี่
อะไรนะน้อง เดี๋ยว
เพราะว่าไปได้แล้ว
เองก็รีบเกินของเก่าเราก็ต้องเก็บน้องเดี๋ยวไม่มี กูว่าแล้วตะแกรงหน้ารถกูหายไปไหนกูถอดของรถกูไปขายนี่เองตะแกรงหน้ารถไหนพี่เก็บมาด้วยไม่เป็นรถเลย
เนี่ยพี่ที่เขาบอกว่ารถแต่งเหรอพี่
น้องสตาร์ทไม่ติด
นั่นแหละพี่เราใช้น้ำมันผิด เราเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นพี่แก๊ส
แล้วแล้วเราเปลี่ยนเป็นแก๊สไงอะ
ก็ไอเนี่ยพี่ที่พี่เอามา
อะไรวะ
เนี่ยพี่
ไม่ก็พี่เปลี่ยนแล้วนะพี่ใช้ไปแล้วนะ
เราใช้เราใช้คนละอย่างกันพี่
แล้วทำไงอะคะเนี่ย
ต้องเปลี่ยนน้ำมันพี่ต้องถอดล้อออก
ต้องถอดล้อ
น้ำมันมันผสมกันมั่วเลยพี่
แล้วทำไงอะน้อง กูเติมมั่วเลย
ต้องเอาออกอะ
อันนั้นเองเอาประตูออก
อ๋อครับประตู
ต้องถอดล้อหรือหรือถอดอะไรพี่จะได้ถอด
ใช่ ต้องถอดล้อพี่ถอดล้อออกให้ได้
มันติดอ่ะ อ่ะถอดละต้องออกทุกล้อเลยไหม งั้นเอางั้นเอางี้เดี๋ยวพี่วิ่งไปบ้านข้างหน้าโอเคปะ
โอเคพี่ให้ผมไปด้วยไหมล่ะ เราไปด้วยกันดีกว่า
ได้ ก็ไปด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวพี่เอา แล้วเราก็ค่อยเอาน้ำมันที่ถูกต้องมา
ห้านาทีผ่านไปไวมันโกหกใช่โกหก
ลองเดินเข้าไปดูเลยพี่
มันเป็น shop น้องมันเป็นร้าน
อ๋อ ไอ้นี่คืออ๋ออันนี้น่าจะเป็นอุกกาบาต
ไหนดูโดนัทดิอันละเท่าไหร่ โอ้โดนัทอันละสามห้ากูวางก่อน
ที่มันคืออุกกาบาตพี่ ที่ตกลงมาเนี่ยคืออุกกาบาต
อืม ทำไมอะน้องข้าวอย่างแพงเลย
ผมไปหาออมิทิกแล้วพี่ ผมใกล้จะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ก็ได้พี่
เอาเป็นเริ่มใหม่ part หน้าไหมล่ะน้องลูกซองเท่าไหร่วะ โอ้ร้อยเก้าสิบกูวางก่อน
โอ้ ก็ได้พี่ ผมพร้อมเสมอ
ยี่สิบ
มันแพงหมดพี่ พี่เห็นอุกกาบาตไหมพี่น่ะข้างหน้าเราอะ
อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยอุกกาบาตมันขายได้ป่ะน้อง
ไหนพี่ ไม่รู้พี่ผมว่าผมไปตามหาออมิทิกอะเอา
เอ้าโตตาย
โอ้อดเลยออมิทิกผม
หายไปแล้วอุกกาบาตหายไปแล้ว
ใช่พี่
กูเอาปืนในโต้ไปขายก่อนเผื่อได้ได้เงิน
โอ้ ซื้อมาสิบห้าบาทจะได้กี่บาทพี่
โอ้ขายไม่ได้เลยน้อง ถ้าพี่ยิงมันจะเป็นไงอะ
อ่ะพี่ผมมีคำแนะนำพี่พี่ลองถือของมาแล้วเดินออกไปข้างนอกอะ
โอ้พี่ยิงมันไม่ได้
ไม่ได้พี่พี่ถือของมาแล้วพี่เดินออกไปข้างนอกอะ
กูถือ อาร์ พี จี เลย โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะปืนกล โอ้สภาพจัด
นี่แหละ
โอ้
นี่แหละพี่ความลับของผม เอาผมไปดู
นึกว่าไอตัวเจ้าของร้านมันจะยิง
เพื่อผมก็บอกอย่างนี้เหมือนกันพี่
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถ donate มาให้ผมใช้แม็กลาเรน กับโต้ได้นะแม็กละโอ้โหคันละสองพันอะ
โอ้ย
รู้มือรู้มือ
น่าจะต้องใช้เยอะ
นี่คืออะไรอะ open อะไรอะ
ไปไหนพี่
เนี่ยโอเคครับทุกคนงั้นวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับทุกคนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็มาลุ้นสนุกกับพวกผมกันนะครับ See you again next time.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。